โอ้ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับผมมาเบิ่งการทำขิงเนาะพี่น้องเนาะครับ บัดนี้ต่อจากเมื่อวานครับผมที่เขาไถแล้ว วันนี้มาเคาะดินครับพี่น้อง เคาะดินครับผม เคาะดินออก เคาะดินออกนะครับ เคาะดินออกให้หมดนี่ครับผม เคาะดินออกให้หมด เคาะออกหมดแล้วก็เอาไว้เลยครับผม เอากองไว้ครับผม บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็หักออกครับผม หักออกจากต้นเนาะ เงาะๆ ครับผม หักออกครับผม ให้เหลือแต่หัวไปนี้ครับ ใส่กระสอบด้วยครับบัดนี้ ใส่กระสอบเก็บ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเนาะ พามาดูการทำเกษตรให้ครบวงจรที่ไพโรจน์เกษตรทำเนาะพี่น้องเนาะครับผม ที่ทำมางานที่เกาหลีเนาะครับเนาะ ขิงครับผม โอ้ มีแต่หัวใหญ่พี่น้องเลย ดูหัวขิงครับผม สวยๆ พี่น้อง สวยๆ ครับผม มีแต่หัวใหญ่เนาะครับผม แต่หัวใหญ่ๆ สวยๆ วันนี้พามาดูกันยาวๆ หน่อยเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาดูกันยาวๆ ผม การทำงานของไพโรจน์เกษตรฟาร์มนะครับผม ขิงทั้งนั้นครับผม เรื่องของขิง ต่อจากเรื่องของมัน ทีนี้เป็นเรื่องของขิงเนาะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเลย ไม่ได้พักครับผม เดือนนี้ไม่ได้พักสักวันเนาะพี่น้องเนาะ ทำเต็มเดือน เก็บเงินแล้วพี่น้อง ปีหน้าก็จะกลับบ้านแล้วเนาะครับผม อีก 1 ปี อีก 1 ปีจะไปทำคลิปที่เมืองไทยให้ดูนะครับ อีก 1 ปี พระคุณของแม่อย่าแค่เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ น้องพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดแม่แล้วครับผม คิดฮอดบ้านเลยครับบัดนี้ ปีหน้าก็จะกลับแล้วครับผม ปีหน้าจะกลับแล้ว อีก 1 ปีครับผม อีก 1 ปี เดี๋ยวทำคลิปที่ไทยให้ดูเนาะครับเนาะครับผม ไปทำคลิปที่เมืองไทยครับผม อีก 1 ปี นั่นก็เสียงรถไถครับผม เป็นปั้นขิง แต๊กๆๆๆ อยู่พี่น้อง วันนี้ก็ให้ดูกันยาวๆ หน่อยเนาะครับเนาะครับผม จัก 4-5 นาทีพี่น้องดูให้จบนะครับ ดูให้จบ ดูให้จบครับผม ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับผม จากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะครับเนาะครับผม ที่สนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์มมาโดยตลอดครับผม ผู้สนับสนุนหลักทุกท่านเนาะครับเนาะครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม ครับผม ดินหลายก็แกะออกพี่น้องเอ้ย เคาะออกครับผม เคาะดินออกให้เหลือแต่หัวครับผม เวลาเอาออกก็เอารากนี้ออกให้หมดนะครับ นี่ครับผม เอารากออกให้หมด ดึงออก ดึงออกครับผม ให้เหลือแต่หัวอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม มวยโสตาย ต้อมประทายครับ โอ้ มวยโสตายเพิ่นว่าครับผม มวยโสตายว่าซั่นครับผม ดึงขี้ดินมามีแต่เหง้าห้าวคุโสตายเพิ่นว่าครับผม สันห้าวคุนี่ครับผม ต้อมประทาย เพื่อนร่วมงานครับผม ของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผม วันนี้ก็มากันหลายชีวิตครับผม
จ่าหลอยแฮนรี่บ่ได้มา
จ่าหลอยแฮนรี่ไม่ได้มาครับผม วัดคนล่าฝันวันนี้ไม่ได้มา แยกตัวครับผม เหลือแต่ต้อมประทายกับพญาวานรเนาะครับเนาะครับผม มานำกันนี่ครับ แล้วก็ป๋าหน่องเนาะครับเนาะครับผม ป๋าหน่องคนล่าฝันเนี่ยนะครับผม วันนี้กรน้อย ชิวแปะคงก็มาครับผม มื้อนี้ พี่กรน้อยชิวแปะคงก็มา
แต่ตอนนี้อาการบ่คือเก่าเลย
แต่อาการไม่เหมือนเดิมครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่พญาวานรแล้วครับผม เป็นพญาอืดแล้วทุกวันนี้เนาะ
ไก่ขี้ขาวไปแล้วครับ
เป็นไก่ออกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานหลาย <laughs> เป็นไก่ออกเลยครับผม พญาวานรเนาะครับผม ก็ได้ครับผม พญาวานรมาแล้วครับผม พญาวานรครับผม นี่แหละครับผม การทำงานของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผม แต่ละมื้อละเว็นครับผม แต่ละวันที่อยู่เกาหลีครับผม ใช้เวลากับการทำงานเนาะครับเนาะครับผม บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องก็อย่าถือเครียดนะครับเด้อครับผม เพราะว่างานเยอะช่วงนี้บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับผม งานรัดตัวครับผม ต้องรีบเก็บเกี่ยวให้เสร็จก่อนหิมะจะลงเนาะพี่น้องเนาะครับผม หิมะลงพืชผักก็เสียหาย เราต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วครับผม เก็บกู้พืชผลทางการเกษตร ให้จบก่อนหิมะลงครับผม ช่วงนี้เร่งมากครับผม กลับจากงานก็วิ่งครับผม วิ่ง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  บ้านนั้นบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม วิ่งวิ่งวิ่งไปเติมให้เพิ่นครับผม ไปช่วยบ้านนั้นบ้านนี้เนาะครับเนาะครับผม เวลาก็แทบจะไม่มีเนาะพี่น้องครับ เอ้ย เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ไพโรจน์เกษตรฟาร์มอดเอาอีกปีเดียวเนาะพี่น้อง อีกปีเดียวครับผม อีก 10 กว่าเดือน